สวัสดีตอนเช้าในวันที่อากาศแจ่มใสนะครับวันนี้ หลังจากที่ผมได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในสวนกล้วยสวนตะไคร้แล้วเห็นผลวันนี้นะก็ได้ลองแบ่งมาใช้ดูนะครับก็ให้มาผสมลงไปแล้วครับมาไม่ทันก็พ่นไปรอบสองรอบแล้วนี่ครับเหลือแค่นี้แล้วนะครับ นี่ครับ3ถังนะครับ เพื่อที่จะใช้พ่นมันฝั่งนู้นนะครับก็ได้พ่นไป รอบสองรอบแล้วนะครับผมก็มาแบบสายๆหน่อย <laughs> เนี่ยครับก็เลยพามาดูนะครับพ่นมันบางท่านก็ถามผมว่ามันพ่นได้ไหมวันนี้ผมพามาดูแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้แล้วก็มีน้าๆเนี่ยลองเอามาใช้ดูเนี่ยครับ อันนี้คือก่อนพ่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลังพ่นว่าจะเป็นยังไงนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับเขาก็ได้ผสมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอะไรที่ผสมกันหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักจาก พืชผักหรือว่ากล้วยที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันสุกๆหวานๆใส่ลงไปนะครับ นี่ครับก็เลยพามาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่พ่นนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะเดินฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นก็ส่วนใหญ่ก็ทางใบนะครับทางใบแล้วก็ บริเวณโคนแต่หลักๆเราจะเน้นที่ใบนะครับไล่ไปเลยครับเดินไปเลยนะครับ นะครับ แต่ต้องทนต่อสภาพกลิ่นหน่อยครับเมื่อได้พ่นไปแล้วนะครับอันนี้คือใช้เครื่องนะครับเดินเลยครับ
Ini mau tres tangan. Terus tuh. Kalau ini.
แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ใช้เครื่องก็จะเป็นแบบคันโยกครับแบบนี้อาจจะ <laughs> สาเหตุที่ใช้คันโยกเพราะว่ามันตันครับ <laughs> เพราะว่าในขณะที่ใส่ไปตอนแรกไม่ได้กรองเท่าไหร่เปลือกไข่อะไรเศษอะไรอัดเต็มไปหมดนะครับก็เลยต้องถอดเครื่องล้าง ครับส่วนเครื่องนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เอาแบบนี้เลยครับ แนะนำให้พ่นถ้าเกิดว่าไม่เป็นช่วงเช้าก็เป็นช่วงเย็น